สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ ป้าเปียก็มาเพื่อที่จะ ให้กำลังใจพี่น้องเท่านั้นวันนี้ป้าไม่ได้สอนนะคะ คุณลุงมอบหมายให้คณะทำงานทำแทนนะคะ อ่าทางนี้ก็มีโอ้โหมือกลองของเราดูสิ ดูแลหลานน้อยด้วย <laughs> ก็น่ารักมากพี่พลอยกำลังเตรียม พี่พลอยกำลังเตรียม น่าจะเตรียมสอนสำหรับอาทิตย์ต่อไปนะคะ
ขอบคุณพระเจ้าเนาะเขาจะห้องเพลงอ่าซาซาไปสักก่อนเนาะว่าพระเจ้า
อ่า
สิบอกกับเฮาจังได เพลงซาซาเพื่อเดี๋ยวจะห้องเพลงไวๆเพลงซาซา ก่อนเพราะว่านักร้องนั่นนักนักดนตรีก็บ่อยู่
ตอนนี้ถึงแม้ว่า คุณลุงจะไม่อยู่ก็ ขอบคุณพี่น้องนะคะ ขอบคุณพระเจ้าที่ ก็หลายท่านก็มาช่วยดูแลตรงนี้แล้วพี่น้องของเรา นมัสการก็ ทยอยมาแล้วถึงแม้ว่าจะไม่เยอะนะคะ ถึงแม้ว่าพี่น้องจะมาไม่เยอะ แต่ว่าเราก็อย่างน้อยเราก็มากกว่าสองสามคนนะคะ ต้องขอบคุณด้วยนะคะ เอ่อถ่ายถ่ายภาพทำงาน แทนคุณลุงนะคะ
สองเก้าสี่